ยินดีต้อนรับสู่ Motor Motion วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธปล่อยนำวิถีที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในสนามรบทั่วโลก นั่นคือ AGM-114 Hellfire ในเวอร์ชันปี 2033 AGM-114 Hellfire เป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นซึ่งถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของ Hellfire คือความแม่นยำสูงความสามารถในการเจาะเกราะและการใช้งานที่หลากหลายตั้งแต่โดรนเครื่องบินรบไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์โจมตี ในปี 2033 เทคโนโลยีของ Hellfire ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง โดยเวอร์ชันล่าสุดสามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI เพื่อคำนวณเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงยิ่งกว่าเดิม หัวรบของ AGM-114 รุ่นใหม่ในปี 2033 มีความสามารถในการเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 30%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า และยังสามารถปรับรูปแบบการจุดระเบิดได้ตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นรถถังสิ่งปลูกสร้างหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ ระบบนำวิถีของ Hellfire ปี 2033 รองรับทั้งเลเซอร์นำวิถี GPS และราดาร์โฮมมิงเพื่อให้ใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนฝนตกหรือหมอกหนา อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าทึ่งของ Hellfire ใหม่นี้คือความสามารถในการยิงจากระยะไกลขึ้น โดยสามารถทำการยิงจากระยะมากกว่า 12 กิโลเมตร และยังสามารถล็อกเป้าหมายใหม่ระหว่างที่ขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้าใส่ ด้วยน้ำหนักประมาณ 50 กิโลกรัม Hellfire สามารถติดตั้งกับอากาศยานหลากหลายชนิด เช่น MQ-9 Reaper AH-64 Apache และแม้แต่เรือรบขนาดเล็กที่ดัดแปลงมาเพื่อป้องกันชายฝั่ง หลายประเทศทั่วโลกยังคงเลือกใช้ AGM-114 Hellfire เป็นขีปนาวุธหลักสำหรับการโจมตีเป้าหมายเฉพาะทาง และการรบแบบกองโจรเนื่องจากมีราคาที่สมเหตุสมผลและความน่าเชื่อถือในภาคสนาม เทคโนโลยีการป้องกันและการรุกของโลกในปี 2033 ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและ AGM-114 Hellfire ก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและพลังทำลายสูง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Motor Motion เพื่อไม่พลาดข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า